บ่ได้
ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เอง เอาเฮ็ดเปรี้ยวหวานเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบพ่อกันครับซ่อง วิถีไท เขยภูไท channel ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมมาหยามน้องครับ มากินก้อยหอยน้ำน้องนุ่งครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
แล้วครับมื้อนี้พามากินก้อยหอยครับพามาเบิ่ง วิธีก้อยหอยครับว่าเฮ็ดจังไดครับ
ก้มลงให้เขาเบิ่ง
ติดตามรับชมนะครับเด้อ แล้วครับเอาท่าแรกเอา พริกผงนะครับพริกผงกับ ข้าวคั่ว แล้วแต่ผู้มักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับ อันนี้จะใส่กับแกล้มเนี่ยก็สิ อยากเผ็ด จักหน่อยครับ พอได้จวดจ้าดจักหน่อยนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วหอมๆเลยครับเนี่ย ตำเองครับ น้ำปลาครับน้ำปลา ปรุงแบบบานๆนะครับง่ายๆ นี่ครับเอาผงนัวเข้ามาด้วย นี่เลย โอ้มีส่วนมันแบบ ผงนัวก็แล้วแต่มักนะครับเด้อใส่หน่อยใส่หลาย ใส่สามก็แซ่บหลายครับ ตามสเต็ปแล้วครับผงนัว นี่ปลาแดกเข้าบ่ปลาร้ามานี่บ่ มาคนเข้ากันหน่อยนะครับ เป็นอะไร ก้อยหอยครับ หนักน้ำปลาหน่อยนึงนิดนึง ซีมมันก่อนบ่
มาค่อยสิชิม
เอาซีมมันดูผมเป็นไง
ใส่มือนะครับ แซ่บ ใส่บักเผ็ดอยู่เจ้านายเขาบ่
บ่
อืม
สีเข้มเท่าวะ เข้มบ่
มักนาวยังบ่ใส่บ่
บ่เอาน้ำใส่อยู่ ใส่เราหลังเอาจังหน่อยเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออมันสิเผ็ด
ใส่ลายเพชรลาย
ไม่ไรไม่ไรเสียบไร อันนี้สูตรได้เนี่ยสูตรได้เนี่ย สูตรได้ <laughs> บ่มีสูตรเลยบ่ครับเนี่ย
บ่มีครับ
บ่มี
พอแล้วมันสิส้ม
ใส่ไปเลยเนาะหอมอยู่เนาะ
<laughs> อ่าบ่ได้
เอาแบบขวดถ้วยใส่เลยครับ
<laughs>
เป็นไง จวดจัดจะบาดมาเลยครับ มาซิมพี่น้องบ้างเนี่ยเป็นไง
ซิมซิมซิม อื
อืม
ม
บรรยากาศก้อยหอย
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
อืม ก้อยหอยครับ ฝนตกลิ้นเนี่ยโอ้ขอทาขนาดเลย พอได้ครับพอได้
น้ำท่อม
มาลองมาเลยครับเป็นไงครับ
แซ่บ
โอ้ พักกันไปเลย เนี่ยครับก้อยหอยครับ ไกลหน่อยบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ ขาดแน่แต่พักแล้วครับเนี่ยครับมองนี่พัก ครับ ก้อยหอย อืม
มาคอยดูบัดนี้
เอาลองดู เป็นไง
คัก
กัก
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยมันอยู่ไหน
เป็นกินอยู่ท้องหน้าตอนนี้ครับ
ขาดแต่พักเนาะ
อัตพัก ฝนตกลิ้นครับ ในบรรยากาศเลยครับ
ผมมือเมื่อไหร่มันหยุด
มันอยากมืดได้นะครับเนี่ย บริตกไฟปานไหน หน้าห้องอยากมืดนิดหน่อยนึง ผู้เบาครับผู้เบาเพิ่นอยากอายนิดหน่อยนึง <laughs> อายกล้อง <laughs> ผู้เบาแว่งมันอยากอายอยู่ โอ้ก้อยหอยนี่คักครับ ยอดบักกอกนี่คักเลยนี่ยอดบักกอกนี่
ชี้ปะเอาไปซื้อยากันยุงมัน ผมไม่เอาพ่อครับ
ยุ่งกับหลายพ่อยุ่ง อ่าครับน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยครับบรรยากาศฝนตก ฟังเสียงฝนโอ้ยคิดฮอดหน้านะครับ คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านแหละ มาหน้าผู้เบาเนี่ยนะครับเนี่ยผู้เบา อ่าผู้เบา ครับเคยผู้ไทย มาเยี่ยมมายามครับมีแต่ นครพนมแหละครับเนี่ยนะครับ เอาทำยังไงลูกแฟนคลับบ่เนาะ เออแซ่บบ่ที่ไหนก้อยหอย
แซ่บ
บ่ได้กินโดนแล้ว ตกเบิดมือครับฝนมาเนี่ย แต่สิมันมืดได้นะครับเด้อ จักหน้าไผเป็นหน้าไผแล้วมันมืดปานนี้นะ บ่แจ้ง
พอดีแล้วหกโมงครึ่งนาที
เออ
หกโมงสิบนาทีนึง
สิบแล้ว
สิบ
สิบแปด โอ้ยทุ่มหนึ่งยังไปซื้อกระเดดลงไหม
โอ้ไหวดิมันมันมันสินใหญ่มันสินหน่อย
มึงก็เอาน้ำแข็งใส่ มือใด
มื้อนี้ วันพระเด้
เออเขาก็ซื้อไปไหว้ห้องเขาเขาบ่ได้ไหว้มาหลายมื้อละ
เอาเขาจะไปซุมื้อเถอะ <laughs> โอ้ย
เต็มหนึ่งพระอยู่เทิงหัวบ่นอน
เจ้าคิวอยู่บ่สิอยู่
พอแล้วสุดแล้ว
จะขี่รถกระสู มึงมึงเพี้ยนยังมึงสิกินได้ยาก
โอ้ยมันมืดดีๆแล้ว
ไปกินห้องผู้สาว
บ่
อ่า
ถามเอื้อยมึงดูเอ้ยพาน้องไปกินเนื้อย่างของผู้สาวนะ อูวงศิษย์
อยู่ไส
อยู่ไสวาบ
สิบแปดวาบเออเลิกงานมาสองทุ่มไปวะ
อยู่วาบเหรอ ไป
ไปอยู่
อือ
อูวงศิษย์
โอ้ยเฮา ไผ่พงศธรเป็นซั่น <laughs> มนต์แคนแก่นคูนเป็นซั่น
ไปครับไปเบิ่งซื่อๆนี่แหละซื้อเบียร์กินจักผู้ละขวดนี่ล่ะเนาะ
อ่า เต้นบ่ซั่นเต้นบ่ซั่น
เออ
โอ้มันก็ได้เต้นนะไปซื้อเหล้ากลมเดียวก็พอแล้วไปจากเศร้า
เออ
ลิ้นฟ้าเดียวให้มันได้ผู้ละแก้วนะถือไว้บ่ต้องยก
เต้นก็เต้นได้แต่บ่ได้เต้นนำเขาเจ้า
โอ้เสียดายบ่หอยมันมีน้อยเนาะ
เออส่ำนี้กำลังแซ่บ
เมาหอยแล้วแหละหอยนี่
โอ้
สิกินถึกตามัน
บ้าตามมันเลยเขาเจ้าแกะออกหมดแหละ
ก็จะแก่เบิดแล้วซอย
ว่าไปเหี่ยวอ่ะ
เป็นไงเนี่ย ยัง
เศร้าแล้วครับฝน
ไม้ยุ่งมีไหม
ตกจนฮอดค่ำครับพี่น้อง
ไม่งั้นมันก็ไปหมดแล้ว โอ้มึงเอาอย่างไร
อิหยังหู
เศร้าแล้วครับ
มันใส่ฮอลฮาร์ดได้บ่
เบิดมือเลยตกมื้อนี้
บริใช้กุญแจได้เหรอโอม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มากิน ก้อยหอยห้องน้องครับแซ่บคักครับฝนตก บรรยากาศฝนตกนี่กิน แซ่บดีครับก้อยหอย มาจากบ้านเฮานะครับ กลมมาเลย
อยู่ในกระเป๋า
เอาฝากติดตามช่องอ้ายเพิ่นแหน่เด้อครับแซ่บหลายครับมื้อนี้
อ่าแซ่บ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ เป็นกำลังใจ
เอาละ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ